ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอค้อนที่ผมมีนะครับจากทางแบรนด์ PUMPKIN นะครับผมก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับผมก็จะเป็นค้อนหัวกลมนะครับเป็นแบบที่1นะครับผมในส่วนค้อนหัวกลมนะครับก็จะเหมาะสำหรับงานตีขึ้นรูปครับหรือว่าจะตีดัดอะไรหลายๆอย่างก็สามารถทำอย่างง่ายได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาดัดเหล็กเพลากลมให้ดูอีกหนึ่งแบบนะครับผมก็การจะเป็นการตีงอเนี่ยแหละครับก็สามารถตีอย่างง่ายเลยอันนี้ก็เป็นงานที่ได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นค้อนที่เราใช้กันทั่วๆไปตามไซต์ก่อสร้างนะครับผมในส่วนของด้านเรียบนะครับเราก็จะไว้ตอกครับส่วนด้านหลังเราก็จะไว้งัดนะครับในส่วนของตัวด้ามจับนะครับก็จะทำจากไฟเบอร์นะครับในส่วนของลักษณะงานนะครับก็จะเจอตามไซต์งานก่อสร้างทั่วๆไปนะครับหรือว่าจะเป็นงาน DIY เล็กน้อยนะครับก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเอาไว้งัดตะปูนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูครับสำหรับพี่ๆที่ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยเห็นนะครับแต่พี่ที่เขารู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถดูได้นะครับเราก็จะต้องหาไม้มาหนุนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะสะดวกรวดเร็วนะครับต่อมาก็จะเป็นค้อนไม้นะครับผมก็จะเหมาะกับงานถนอมวัสดุผิวอ่อนนะครับแบบเช่นแบบงานเบาๆนะครับก็เคาะไม่เป็นรอยครับผมก็ใช้ได้ดีเลยเดี๋ยวผมก็จะพามาลองการใช้งานจริงให้ดูนะครับก็จะเป็นการใช้ประกอบลูกปืนนะครับติดกับตัวล้อนะครับถ้าเราใช้ค้อนตีนะครับก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เป็นค้อนไม้หรือค้อนยางก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็จะเหมาะสำหรับงานเบาๆที่ไม่หนักมากนะครับผมในส่วนนี้นะครับถ้าพี่ๆที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยนะครับหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ PUMPKIN Thailand เลยก็ได้นะครับ